อ่ะสวัสดีครับคุณผู้ชมครับ Sisaket Channel นะครับลูกค้าสั่งซื้อโปรเจคเตอร์ Epson EB-S ศูนย์สี่ มานะครับผมจะทำการทดสอบก่อนที่จะส่งให้ลูกค้านะครับอ่ะต่อสายแล้วเปิดเครื่องทดสอบเลยครับเมื่อกดปุ่มแล้วนะครับเมื่อกดปุ่ม power แล้ว ตรงหน้าเลนตรงนี้นะครับให้มาเปิดหน้าเลนนะครับโดยการเลื่อนตรงนี้ปึ๊บกดมาที่คำว่า Open ตรงนี้มัน close อยู่นะครับปึ๊บปิ๊บนี่ครับให้เลื่อนมาตรงที่คำว่า Open เห็นไหมครับเลื่อนเปิดหน้ากล้องแล้วก็จะมีแสงออกมาแล้วนะครับคุณผู้ชมครับแสงก็จะเริ่มออกมาแล้วนั่นก็คือเครื่องฉายโปรเจคเตอร์ทำงานแล้วนะครับอ่ะเดี๋ยวมาดูกันนะครับทีนี้โน่นนะครับฉายไปทางโน้นแล้วเดี๋ยวผมจะปรับโฟกัสนะครับปรับจอใหญ่เล็กนะครับอ่าตรงนี้นี่ครับมันปรับได้นะครับปรับซ้ายขวาได้นะครับตรงนี้เดี๋ยวผมจะปรับเข้าเมนูก่อน เพื่อที่จะให้มันอ่าเขาเรียกอะไรให้มันโฟกัสให้มันแจ่มสว่างก่อนนะครับเดี๋ยวผมจะปรับก่อนนะครับตรงนี้มันเบลอๆก็หมุนมาทางซ้ายนิดนึงหมุนมาทางซ้ายนิดนึงนะครับให้มันชัดนะครับอ่าให้มันให้ตัวหนังสือมันดูชัดนะครับอ่านี่นะครับก็อ่าตัวหนังสือก็ชัดแล้วก็โอเคนะครับก็ออกจากเมนูไปนะครับแล้วทีนี้เราก็มาดูนะครับในส่วนของการทดสอบไฟล์ภาพยนตร์นะครับผมจะเปิดอ่าทดสอบดูไฟล์ภาพยนตร์นะครับตรงนี้แหละครับมาดูกันเลยว่าจะเป็นยังไงบ้างนะครับอ่าตรงนี้แหละครับเดี๋ยวเรามาทดสอบกันนะครับนี่นะครับอันนี้ทดสอบนะครับทดสอบให้
श्रेणी
คุณผู้ชมได้ดูได้ชมกันนะครับว่าผมจะส่งให้ลูกค้านะครับผมก็ต้องทำการทดสอบฉายแบบนี้นะครับ
गौरव समर्पणम।
นี่ครับ คุณลูกค้าสั่งมานะครับจากทางชลบุรีนะครับนี่ครับใช้งานได้ปกตินะครับอ่านี่ครับอ่าเวลาจะปิดเครื่องนะครับก็กดปุ่ม power ได้เลยปิดได้เลยนะครับอ่าให้ทดสอบลองแป๊บหนึ่งอ่ะอ่านี่ครับใช้งานได้ปกตินะครับคุณผู้ชมครับ Epson EB-S ศูนย์สาม นะครับตัวนี้ความสว่าง สามพัน ลูเมนนะครับ Contrast Ratio นะครับ หนึ่งหมื่นห้าพัน ต่อหนึ่งนะครับใช้งานได้ปกติครับคุณผู้ชมครับเอาละครับก็เรียบร้อยนะครับเดี๋ยวผมจะกดปิดเครื่องนะครับกดปุ่ม power มันขึ้นมาแบบนี้ก็กดปิดได้เลยนะครับคุณผู้ชมครับก็ปิดเครื่องนะครับก็ขอบคุณลูกค้าที่อุดหนุนนะครับวันนี้นะครับจะส่งให้ลูกค้านะครับสำหรับเจ้า Epson EB-S ศูนย์สาม ตัวนี้ครับก็ขอบคุณครับสวัสดีครับ